นมัสการค่ะอาจารย์
สาธุสาธุ <laughs> หัวขวดกัน
เมื่อวันนั้นเราก็เห็นอาจารย์ไปในบ้านแตะเช้าๆพุ่น
เออ
มันหยังน้อว่าซั่นดอก
ไปซุมือละ หน้าผมไปซุมือละ
โอ้ยจังไรก็แม่น
มันสูงมันหมานเด้
เลขเลขเพิ่นเข้าคักๆว่าซั่น
มันรวยรายวันรวยอีหลีครับมันบอกเลยรวยอีหลี
อันแล้วก็เลย
รวยรายวัน เพิ่นต่อตั้งให้อาจารย์ดงนเพลินรวยรายวันนั่นว่า
ค่ะ
กับฮานอยเนาะมื้อคืนมันก็เข้า สามอย่าง เข้าฮานอยแล้วก็เข้า ลาวพัฒนา แล้วก็เข้าลาวยังก็ อันนึง แล้วก็เข้าลาวอันนึงอีกอยู่
ลาวพัฒนาลาวสามัคคีว่าติ
เออเข้าลาวสามัคคีโอ้
โอ้ย
ยลืม
ก็ปังคักแต่หึ
เออปังคักปังแน่ก็ยังว่า
พักนี่ปังคักอีหลี
เราบอกเออก็อยากบอกญาติโยมผู้เพิ่นหมานเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ราคาเพิ่นสู้เพิ่นหมาน พอได้มาไว้แต่บูรณาวัดช่วยกันเนาะ
ค่ะ
เออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วเฮ็ดพอเฮ็ดเฮ็ดสร้างกันใหญ่บ่ได้เขาก็เฮ็ดแต่น้อยไปก่อนเดี๋ยว จังซี่ล่ะไม่ออกเขาเจ้ามาวัดมาว่าก็ได้ ก็ขาดน้ำก็ ซ่องซ่องในเอาน้ำมาให้
โอ้ยกะช่องมัน เส้นหน่อยผ้ารวยคนนำโชคค่ะ
โอ้เส้นหน่อยพารวยคนน้ำโซกโอ้ยสาธุสาธุอนุโมทนานำเด้อ
ค่ะ ค่ะนี่เห็นว่าอาจารย์บ่มีน้ำกินตัวว่าซั่น
เออ
ก็เลยพอดีเลยมาทางนี้นะคะ
เออ แม่นว่าตัวนี้เป็นของเก่าเนาะเขาก็เลี้ยงลงมานี่เป็นของใหม่ อันนี้เด้อมื้อนี้เด้อเน้นย่างเน้นแล้วเน้นเกตหนึ่ง เออแต่ว่าเลขนี่
โอ้ยค่ะเอาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เอฟซี
อืม
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
บ่ถือบ่มี ฮานอยกับลาว
คำว่าบ่ถือบ่มีว่าซั่นค่ะ
ถ้าว่าบ่ถือบ่มี อืม
อาจารย์เพิ่น
อืม
การันตีแล้วเด้คำว่าบ่ถือบ่มีค่ะ
แม่นเอ้ยคือนั่นบ่บุ
ค่ะทางผู้ใด
คือคือนอนได้อยู่บ่
เอาได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
อืม
เอา
เพราะว่าอ้างสี่ซุมื้อเด้บ่ถือบ่มี
ค่ะ
ฮานอย เออฮานอยคันบ่มีลาว ลาวพัฒนาเฮาก็เอาลาวนี่ก็ได้แทน คันผู้มักลาวจังก็คือ
ห่วยหลายเล่าอยู่เด้อค่ะ
บ่บ่ลาวลาวลาวมันออกความลาวพัฒนานี่แหม
อ๋อลาวสามัคคีค่ะ
เออลาวสามัคคีเฮาก็ออกดี
ค่ะ
เออคันบ่
สามัคคีนี่ออกดีค่ะ
ลาวพัฒนาบ่มาเฮาก็เอาลาวสามัคคีแทน เออ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนโอ้จบงามเนาะ บัดนี้มัน สิมาลบเว้าเว้าเรื่องความฝันเนาะ
ค่ะ
มื้อขึ้นบ้าน ผมนอนขึ้นเตียงตื่นขึ้นมา หกทุ่ม นี่เสียง มันเว้าอีหลีเด้ โอ้ อยู่ช่วงนั้นน่ะช่วงรถจอดช่วงคุณหลังนั้นน่ะสวดสวดโอ้ยหมู่แม่ไล่ เลยลุกขึ้นมานั่งฟัง แม่นี่เด้เสียงปู่ฤาษีเสียงแม่ไล่เสียงน้องเวทหยอกหมาอยู่ น้องเวทก็หยอกกันนางน้อยก็หยอกหมาอยู่อันพระเพิ่นก็ว่าแม่ไล่มาคือกันมันก็ได้ยินคือกัน
อืม
มาหยอกโดนไล่ผมก็ว่าโอ้ยมันเดี๋ยวสิออกไปดอก ประมาณที่เขาตีนึงเงียบด้วยบ่
อืม
เอาเงียบแล้วโอ้ยบ่ออกไปดอกมื้อนั่งเว้ากันว่าซั่นดอก จังไดมาจังไดมันก็เงียบนั่น
อันนี้ฝันบ่ค่ะอาจารย์
ฝัน
อ๋อค่ะ
บ่อันอันนี้บ่ทันได้ละอันฝันบัดนี้เพิ่นเงียบไปแล้วผมก็เลยผมก็เลยหลับไปมันดึกเนาะ
ค่ะ
คือมาคิดเบิ่งอย่างหนึ่งคือเขาเจ้ามาบอกว่าให้เราหลับก่อนยังไปม่นเรานะ
อืม
แต่ว่าเอาแท้ๆแม่ไล่บ่ได้มา
ค่ะ
อืมก็ก็เอี้ยก็เห็นด้วยกันเอี้ยเห็นกับตาเลย
แน่
สวดมนต์อยู่ในกุฏิข่อยนี่เรายืนเบิกฟังอยู่หั่นมือมือนอนพอกองบวชนะ
ค่ะ
นอนนี่สวดมนต์เต็มอยู่กุฏิผมนี่บุ้มบุ้มบุ้มอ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 ุ้มแห้งอีหลีเป็นข่อยเป็นค่ำนี่เอี้ยผมว่า
อืม อืมเพิ่น
นี่สวดมนต์อยู่อยู่กุฏิผมนี่
เพิ่นนอนอยู่นี่บ่
มือเพิ่นบ่พากันมานอนพอกองบวชนั่น
โอ้เพิ่นนอน
บ่ได้นอนดอกเพิ่นบ่เคยถิ่มพัดลมเพิ่นฮ้อนมันบ่มีไฟ เดี๋ยวนี้นี่ดีนี่แม่บ้านมือมือนั้นผมก็ได้ยินเสียงพวกไม่ไล่มาออกมาอีหลี
อืม
มันโดดหลายมันก็เลยเสียงก็เลยเงียบผมมาวิสัยว่าเขาเจ้ามาถ่าผม มาถ่ายผมรับว่าสิม่นผมไปเอาเอาเอาท่อง ไปขุดพระเก่าขุดท่องนะ
อืม
บ้านนี้
ค่ะ
ผมก็เลยนอนหลับไปมีคนมาเขาเจ้ามาเคาะเอารถมาพร้อม เอารถมาพร้อมผมนี่ก็สิว่าเดี๋ยวนี้
นี่นะ
ฝันนั่นน่ะเขาเจ้าเอารถมารถจอดอยู่นี่ มาเคาะมาเคาะประตูโป๊ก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 แล้วว่าหนังน้อพอออกกันท่านได้ออกมาจากกุฏิออกฝัน
จ้ะ
โอ้ยมาหาครูบานี่ล่ะจะให้พาเขาไปจะให้มาม่วนเขาไปในบ้านจัก บ้านจะเข้าว่าท่าน มาม่วนเขาไปอย่างในบ้านโอ้ยมีแนวอยู่ม่วนเด้อว่าท่านเออ อันสั้นก็เชียวรถเขาเข้าไปเอารถมาหับอยู่ว่าท่านเพิ่นว่า เอารถมาหับอยู่ก็เลยเข้าไป เข้าไปนั่งพระเจ้ามีเฮียนหลังหนึ่ง พระเจ้าเอาฝ่ายอ้อมได้ไหม ลื้อเฮียนออกเลย
อืม
ลื้อเฮียนออกเอาฝ่ายอ้อม เอา เฮียนคนอยู่อยู่พวกเจ้าคือลื้อเอาฝ่ายอ้อมมาท่าน โอ้บอกนี่มันเป็น ที่พระอาจารย์คนเอาของขลังคนเอาของโบราณคนเอาของว่าท่าน
โอ้
เฮ้ยมันแม่นบ่มันสิได้ทุนขึ้นบ่เฮียนทั้งหลังพวกเจ้ามาม้างถิ่มว่าท่าน เชียงเวิงว่าท่านผู้หนึ่งว่า เอาบาดนู้นได้เข้าไปอยู่ในฝ่ายมันก็จะอ้อมเฮียนไปอ้อมที่เฮียนไป เข้าไปเอาเอา นับธูปมาเด้อนับธูปมาจากดอกธูปเก้าดอกเทียนสามธูปสิบเก้าดอกเทียนสามดอก บ้านนี้ ก็เพิ่นจุดธูปแล้วเขาเจ้าก็เลยกลนกลนลงไปว่าเพียงข้อบ่เขาเจ้าสิได้แต่พาเก่าพาหยังขึ้นมา โอ้บ้านนี้เขาเจ้าเลยว่านิมนต์พระอาจารย์ลงมาในเด้อลงมา เขาขึ้นนิมนต์ลงพระอาจารย์เพิ่นลงมาเนี่ยลงมาเลยพอสมควรเพิ่นไว้มันขวดเบิ่งกัน เขาเจ้าขึ้นมาผมเลยหาทางลงไปลงไปไหนผมเลยไปขวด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  ติดมือขึ้นมาเป็นท้อง
อืม
ติดมือขึ้นมาเป็นท้องแต่ว่าซุ่มเป็นซุ่มเป็นกลุ่มๆน้อยๆคือแนวหอยกี่ท้องกี่หยังอีหลาย ติดขึ้นมาติดข้างนี้ขึ้นมาเป็นเลขเกตเหลี่ยมยุบยุบอยู่
อืม
นี่ เป็นเลขเกตนี่เหลี่ยมยุบยุบยุบอยู่ติดมือขึ้นมานี่ ว่านี่นี่เด้อท่านโอ้ได้ละว่าแต่เพราะอันอาจารย์ขึ้นมาได้แล้วพระเจ้ายกมือใส่หัวพระเจ้าก็เลยหับไปห้องเป็นเลขเกต มันเป็นมันเป็นมันเป็นเลขเกตมาก งาม
อาจารย์ตีจั่งใดบัดนี้คิดว่า
เออ มานี่ ผมก็ว่ามันขึ้นก็ว่าเกตหายนะที่ว่าจังนี้
เนาะ
ว่านี่ ผมเลยขวดอีกขวดอีกขวดไป ขวดไปไปโจกไปเอายกขึ้นมาอีกเป็นเลขเก้าไหม
บาดนี้โอ้
เป็นเลขเก้า
ย
ท้องตัวนั้นเป็นเลขเก้าติดมือขึ้นมาเป็นนู่นนู่นเอา เป็นเลขเก้าแต่ว่าบ้านเลขที่เฮี้ยนนั่น ผมไปยืนบาทผมได้ถามเบิ่งบ้านเลขที่เฮี้ยนหลังนั่นก็ฝันเกี้ยวว่า หนึ่ง สองหนึ่ง
บ้านเลขที่เนาะ
เออวันก็นับธูปสิบเก้าดอกเนาะเทียนสามดอกบอกเขาเจ้านับมาให้ขนาด
เออ จ้า บ้าน
วันนี้
บ้านเลขที่
ทองคำนั่นเป็นเลขนั่น เตียวรวดเจ็ดเก้า
อันนี้เดหัน
มือนี่บ่
จ้า
ติดมือขึ้นมา บ่หาเจ็ดเก้า
จังหวะนี่แล้ว
งามอยู่ที่หาเจ็ดเก้าเนาะ
โอ้ ยงามตัว
เออ
เอา
ห้า เจ็ดเก้าเอาอันนี้ได้สองได้ได้สามตัวเพราะยังสอเตียตะเกียเก้าวัน
ค่ะ แน่
เอาพวกพี่หนังเขาได้สามตัวแห้งดีตัว
แห้งดีตัว
เออ
อันนี้คือบ้านเลขที่อันที่ฝันนี่อิหยังก็ค่ะอาจารย์
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
แน่เออก็เพราะนั่นแหละก็เทียน
ค่ะทูป
กาเทียนกระทู้สิบเก้าดอกเทียนสามดอกเขาจะบอกเขาจะนับใช้มือให้
ค่ะเลขทูปเนาะ
เจ้าอยู่บ่เรียกทูกอะไร
ก็เขียนไว้ไปจังสั้นล่ะค่ะ
เออเมื่อแน่ว่าถ้ามีผู้ ใจรักใจชอบเนาะ
เก้าหนึ่งสามเนาะอาจารย์
เก้า เออบ่แม่นสามหนึ่งสามเก้าหนึ่งบ่แม่นบ่
บอกเอาสั่น
ถูกเออถามเอาบ่บ่สามหนึ่งเก้าถูกเทียนสามดอกถูกก็บ่ดอก
สาม หนึ่ง
เออแต่ว่า
เก้า
ตามที่เอาขึ้นมานั่นเป็นพระเก่าพระหินหลายหลายจนนี่ว่าโอ้ยคุ้มค่าแล้วให้พวกเขามั่งเฮียนไปซั่น ให้อาจารย์เท่าใดก็บ่แพงอาจารย์มาพาเฮ็ดเอานี่เพิ่นว่าจังซี่แหม
อืม
อืม
ห่วยฝันดีถ้าเก้าฝันเห็นท้องเห็นหยังสันเรียกอาจารย์เขา
ว่ามันฝันมาได้บ่ายท้องมันเป็นเงินรถดิ
แม่นรวดได้รวดอีหลี
<laughs> อืม
ตามสังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว
แม่นเออ
ได้สุเทีย
แต่ว่าพระเยซูบ่ทันได้การันตีไปหลายตัวมันการันตีไปแต่หนึ่งสองหนึ่งกับเก้า
โอ้ยเอาตัวเดียวนี่ละนี่นี่งามแล้ว
กับเกตเก้า แม่นบ่นึ
มืดอย่าง
เออ มันมาคำนวณเบิ่งแล้วนี่ เออหนึ่งกับเจ็ดก็ยังตัวเดียวกันอยู่เนาะก็มาหาเก้าคือเก่าแม่นบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
เออ
แต่ของเก่าเดี๋ยวนี้แต่ของเก่าก็ต้องมีตัวเก่าติด
แม่นอิหยังล่ะตัวเก่าเนี่ย
เอ้าก็ตัวเก่าว่าหันเด็ดเจ็ดทั้งเก่าทั้งเจ็ดนั่นตัว
โอ้ยละแม่นละบาดนี้
หมดอย่างว่าแม่นแล้วอาจารย์เอ
เป็นคนของเก่าเนาะของเก่ามีพระเก่าพระหยังหลายหลายโอ้ยมันสิติดเจ็ดติดเก้าละบาดนี่
้ย แม่น
อืม อ่าพิจารณาเบิ่งเอาเนาะนี่ก็เขาบอกเขาคุยกันไปนี่เป็นแค่ว่าเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออบ่แม่นว่าสิล้วนๆก็ สมควรลงทุนก็จังลงทุนนี่เนาะ
ค่ะเฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะเนาะว่า
แม่นอืม
สิออกตัวใด
มันก็ยังตอนนี้ก็ยังขาดกับน้ำดื่มนั่นละ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
อืม
อ่าห้าน้อย
อันน้อยมือนี่เนาะ
มื้อนี้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะค่ะ
นี่ก็เลขโทรเบอร์ไหมเลขโทรไหม
อ่านี่เบอร์โทรของอาจารย์
อืมโทรจะเคียงเก่าหลายมันสิระเบิด
ค่ะ ค่ะเอาอันใหม่น้ำแน่ว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดมัก ไปเที่ยวต่างประเทศกะ ลงทุนได้เด้อค่ะ
เออ
บ่มีผิดว่าติอาจารย์ว่าน่ะ
บ่ผิดครับบ่ผิดเพราะว่า
ค่ะบ่ผิดจักเที่ยว่าสั่นค่ะสู้มือ
เดือนหนึ่งกับยี่สิบกว่ามื้อเนาะโอ้ยสองเดือนสองเดือนกับยี่สิบกว่ามื้อแล้ว
ได้ ค่ะ
เออ
แล้วก็มีเลขส่วนอาจารย์ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
อืม
ส่วนเลขฝันอาจารย์
แม่น
ค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ สามตัวเม็ดเดียวว่าสั่นค่ะ
แม่น
ห้าเจ็ดเก้า
อันอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ก็จะเป็นเลขฝันเนาะ
ค่ะ
เลขฝันตัวนี้ก็จะเป็นเลข เลขบ้าน
ค่ะ
เอออันนี้เป็นเลขเทียนกับเลขธูป
เอา
พิจารณาบ่บ่หลายเม็ด
ค่ะ
อืม
รวมทั้งหมดก็สิเป็นสามชุดตอนตัว
เท่านั้นเดียว
ค่ะ
<laughs>
สามชุดกะน่าเสี่ยงน่าติดตามอยู่เด้อค่ะ
เออคันแต่ว่ากันฟ้าฝันว่าเห็นทองเห็นหยังนี่ไปบ่รอดเด้
แม่นแม่นเลย
ฝันว่าได้บ่ายทองบ่ายหยังนี่ วันนั้นโอ้ยก็ฝันว่าเขาเจ้าโอ้ยคนหัวลุก
เนี่ย
ฝันว่าเขาเจ้า เอาทองมาถวายเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าวัดเหลี่ยมขึ้นเป็นรูปไฟสีทองขึ้นโอ้ย มันก็เกตศูนย์เกตนะครับ ออกข้างออกเนี่ยศูนย์เกตก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ้า
โอ้
วโธ
มันคักมันแน่ค่ะ
่ ผู้ผู้ว่าได้นำเพิ่นละเต่า
แม่น คนถือหลายอยู่เด้อค่ะอาจารย์แต่ว่าหันเลขมันไปเข้ากันหลายหม่อง
บ่ แม่นเออ
ค่ะ
เออก็จะคนลาก็ ผู้ใดสู้ผู้ใดหมานก็ซอยทั้งวัดเท่าแน่
ค่ะ
ขาดน้ำอยู่น้ำกินเนาะ
ค่ะ
เออ เรื่องน้ำมันเคียงปันไฟแน่จังซั่นล่ะ
ค่ะเอาผู้ใด เอฟ ซีผู้ใดได้ยินแล้วก็
อืม
ผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่ออาจารย์ได้เด้อค่ะเบอร์โทร
เออ เออ พระอยู่วัดก็ใส่ญาติโยมมันได้ซอย
ค่ะนี่เบอร์โทรของอาจารย์ก็คือนี่แหละค่ะเบอร์ใหม่
อืม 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 ได้ซุมื้อก็พอได้มานี่ละก็มาซื้อแนวกินแนวอยู่ใส่เวียน
ค่ะ ได้สู้มือ
มันบ่ได้ไปรบกวนไทบ้านจักเที่ย อืม
ค่ะ เอาเด็กก็ได้แล้ววันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอาจารย์ไป
ครับสาธุสาธุเออ
พักผ่อน
แคนเออ
ค่ะ